เป็นไงครับการออกถนนวันแรกครับน้องกันครับ
ก็ <laughs> โอเคนะ ไม่อยากจินตนาการถึงขากลับ
ข้างหน้าเราคืออะไรอะคะ
เส้นทางจักรยานที่เรากำลังจะไปสวนลุมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะผ่านกับเส้นนี้ครับดูการขี่ของทุกคน
เดี๋ยวก่อน
เรากำลังจะ ขึ้นไปบนนี้ เรามาดูกันว่าพวกเขาจะผ่านได้หรือไม่
เออ
ไหนพี่โจ้ขี่ขึ้นให้ดู
ไปน้องกัน
ถ่ายต่อให้ก็ได้ค่ะพี่โจ้ขี่ขึ้นให้ดูหน่อยค่ะเออถ่ายตามให้ให้เดี๋ยวนะคะเราจะเปลี่ยนมือนะคะ
พี่โจ้
เดี๋ยวนะคะ ฟืบ อ่ะละค่ะ
เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการที่จะขึ้นบนนี้นะครับด้วยการขี่จักรยานนะครับก็อันแรกเราก็ต้อง ตั้งเกียร์ให้อยู่ในจุดที่เบาที่สุด นะครับแล้วเราก็ บ้า เห็นด้วย
เป็นจักรยานไม่จริงนี่นะ
ก็ชีวิตคนกรุงครับได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว